เอ่อค่อนข้างจะมีทั่วโลก
ไม่ได้กิน
แข่งถูกไหมฮะ
ใช่
ก็เป็นลีกใหญ่ ใช่ครับ ครับโอเคแล้วเดี๋ยวจะมีแข่งอะไรต่อไหมครับ
เอ่อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี้ไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับ แล้วก็ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ดไปที่ญี่ปุ่น
ต่อไปญี่ปุ่นต่อ
ใช่ใช่
เราเราเราเคยชนะญี่ปุ่นมาแล้วอยู่แล้วนี่คือชนะญี่ปุ่นอะไรหมดแล้วใช่ไหม
เอ่อแต่ละสนามเอ่อจะมีแต่ละชาติเข้ามาเอ่อไม่เหมือนกันนะครับ แต่ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยคิดว่าน่าจะชนะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวให้ท่านให้น้องตัวเล็กแนะนำตัวดีกว่า เพราะว่าน้องตัวเล็กเนี่ยน่าสนใจสุดในความรู้สึกดิฉัน
ครับ
มาเลยค่ะน้องชื่ออะไรเอ่ย เด็กหญิง
วรยา
น้องวรยาอายุแปดขวบใช่ไหมคะ หนูชนะหนูชนะการแข่งขันอะไรมาลูก ชื่อรายการที่หนูไปชนะมา
สิริกิติ์
อะไรนะคะ
สิริกิติ์
งาน Festival of Drone ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ๋อ หนูได้ชนะในรุ่นไหนมาเอ่ย
Beginner
Beginner ผู้เริ่มแรก
มือใหม่แต่ตอนนี้ turn pro แล้วครับ
turn pro แล้ว
ใช่ครับก็คือรุ่นเดียวกับพี่ๆแล้ว
อือหือจิ๋วและแจ๋ว
ก็คือตอน
ปรบมือให้หน่อยครับ
จริงคนนี้
ตอนนี้คือแข่งรุ่นเดียวกันกับรุ่นพี่เขาหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ รุ่นพี่ๆก็กลัวแล้วนะครับ
ใช้เวลานานไหมคะ ก่อนหนูจะ turn pro หนูใช้เวลากี่กี่กี่ปี กี่วันกี่ปีลูก
สี่เดือน
สี่เดือน โอ้ตบมือเลยค่ะ สี่เดือนเท่าเทียบเทียบเท่ารุ่นพี่
ดูน้องคนนี้น้องคนนี้ก็ยังนั่งกดโทรศัพท์อยู่ได้
น้องคะยังไงคะสี่เดือน turn pro อืมนี่พี่แก๊ปฝึกงานมาหกเดือนยังได้เงินเดือนเท่าเดิมอยู่เลยนะคะลูก ยังไม่ turn pro เลยเก่งมากเลยทำไมถึงชอบล่ะคะ
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่
แบบมาดีหนูไปเห็นใครเล่นมาลูกหนูถึงชอบ
คุณพ่อ
วันไหนคุณพ่อเล่นเหรอคะไหนคุณพ่ออยู่ไหนคุณพ่อ อ่ะคุณพ่อหายไหนคุณพ่ออยู่ไหนคะ
พ่อยกมือหน่อยครับ
คุณพ่ออยู่นี่
คุณพ่อยกมือหน่อยอ๋อ
คุณพ่อครับคุณพ่อคุณพ่อชอบโดรนเหรอครับ
อ่ะหมายถึงโดรนสระโอดอเด็กรอรอเรือนอนหนูเนาะโดรนเนาะพูดภาษาไทยให้ชัดเนาะ
โดรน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 
โดรนชอบโดรนเนาะ
โอเคแล้วก็ท่านต่อไปครับเวลาเราเหลือน้อยลงเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ครับผมผมเดี่ยวครับ ก็ได้ในระดับมีรางวัลที่หนึ่งงานคอร์สฟานครับ แล้วก็รางวัลที่สองงาน
ค่ะ
งานทุกซีกันรางวัลที่สามงานอันนี้ครับเป็นตัวออฟโด
Festival of Drone
รางวัลที่หนึ่งงานแข่งที่
ดูนี่นี่ได้กี่รางวัลแล้วคะ
ห้ารางวัล
เอา ห้ารางวัล มีรางวัลที่หนึ่งกี่รางวัล
สองรางวัล
หนึ่งสองรางวัลแล้วก็เป็นสองสามตามลำดับอืมอันนี้เล่นมานานยังคะ
ได้มาไม่ประมาณช่วงสี่ห้าเดือนเนี่ย
สี่ห้าเดือนเนี่ยได้มาห้ารางวัลเหรอ
ครับ
เฮ้ย แล้วเล่นมานานยัง
เล่ มาประมาณเจ็ดแปดเดือนอะไรเงี้ย
เจ็ดแปดเดือนแล้วก็แข่งได้รางวัลมาห้ารางวัลโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ
ครับอ่ะแล้วท่านต่อไป
สวัสดีครับผมเบียร์นะครับผมก็เคยได้รางวัลอ่า ที่ที่สามที่งานของสมาคมครับผมสมาคมกีฬาทางอากาศอ่าแล้วก็มีที่หนึ่งที่ทุ่งศรีกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มี มีที่พัทยาก็ก็ก็เลสซิ่งสองได้ที่หนึ่งครับผม ใช่ครับ
เราฝึกมานานไหมคะฝึกมานานไหม
เตรียมที่เหลือเตรียมเครื่องเลยนะครับ
ก็ประมาณปีกว่าๆครับ
ปีกว่า
เตรียมเครื่องเลย
อ่ะคนต่อไปค่ะ
น้องมิ้วเตรียมเครื่อง
สวัสดีครับทอยครับ
คุณเบียร์ครับเตรียมเครื่อง
ลอย
ได้ได้รางวัลงานคอสไฟ ชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นรุ่น ที่งานเขาบังคับใช้กอง
อ๋อ
แล้วก็รองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งงาน The Festival of Drone
ค่ะได้ลองมาเราฝึกมานานไหมคะสำหรับเรา
ก็คือส่วนตัวผมเล่นพวกเครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์อยู่แล้ว
อ๋อคือมีพื้นฐานในการเล่นพวกเครื่องบินบังคับบังคับอยู่แล้ว
แล้วก็มาเล่นได้ประมาณ สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนก็ได้ชนะเลิศกับรองชนะเลิศมาเลย
ปกติปกติผมก็เล่นเครื่องบินมีเฮลิคอปเตอร์ แต่ว่าความรู้สึกในการเล่นเฮลิคอปเตอร์อ่าเล่นฮอลำเล็กกับลำใหญ่ก็จะต่างกันนะ เริ่มจากลำเล็กๆคุณเคยเล่นลำเล็กๆไหม มันจะแบบมันจะจี๊ดมากนะมันจะเร็วมันจะ control แบบโอ้ดิ้นไม่ไม่ไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะฮะ
อ่า อันนี้คือมีเครื่องของเราไหมคะในนี้ไปเตรียมตัวไหมเออเดี๋ยวเราจะลองให้แต่ละท่านเนี่ยบังคับโดรนของแต่ละคนดูเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าโดรนที่ใช้ในการแข่งขันจะเป็นโดรนแบบ manual คือไม่มี จี พี เอส ในการนำทิศทางหมายความว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในการบังคับท่าต่างๆมาจากมือล้วนๆปลายนิ้วเราล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นจะยากเลยโดรนมันจะไปบังคับยากอะไรยังไง
ครับ มาจากปลายนิ้วนี่แหละ แล้วผมเข้าใจเข้าใจที่อาจารย์พูดเลยนะว่าเวลา อะดรีนาลีนมันหลั่งเนี่ยมันหลั่งตอนที่มันจะตกจริงนะ
ค่ะ
คือเวลามันจะตกเนี่ยมันจะแบบถ้าเรา
เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพราะว่าเราเห็นมุมมองคนที่หนึ่ง
คือ คือถ้าตกถ้าตกใจปุ๊บเราก็จะทำให้เรากดเร็วแล้วคือมันกดเร็วแล้วมันก็จะปุ๊บมันก็จะลงมัน
เพราะว่าเราเห็นในมุมมองคนที่หนึ่งเราเลยรู้สึกว่าเรากำลังจะตกจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะอันนี้
เออมันจะไวมาก ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนแรกให้น้องมิ้วโชว์โชว์ก่อนแล้วกันนะครับปรบมือให้น้องมิ้วหน่อยครับ
อ๋อ
นะ
จะ
เอามาไกลๆ
หลีไฟ หลีไฟลงนิดนึงได้ไหมคะ นักแข่งขันบอกว่า
หลีไฟหน่อยนะครับมันมันแยงตา
มันจะมันจะแยงตาแล้วเขาจะมองไม่เห็นโดรนเลย
เดี๋ยวจะตกใส่หัวท่าน
เดี๋ยวจะตกใส่หัวคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ
แล้วหลังจากน้องมิ้วโชว์นะครับพี่ๆเขาก็จะโชว์บินพร้อมกันสามลำนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อาจจะ
อาจารย์คะถามนิดนึงเมื่อกี้เมื่อสักครู่พอน้องบอกว่าให้หลีไฟลงหน่อยแบบนี้ตอนที่เราแข่งจริงเนี่ย
ครับ
สภาพท้องฟ้าถ้าเกิดสมมติว่ามีแดดเปรี้ยงมาอย่างนี้ทำไงคะ
ก็ต้อง ลูกต้องรู้มุมต้องไป survey สนามก่อน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ต้องปรับมุมกล้องปรับจูนก็จะในหนึ่งคนนะครับเหมือนฟอร์มูล่าวันเลยจะมี engineer หนึ่งคนมีทีม
ค่ะ
survey สนามทีมจับเวลาทีมนักบินนะครับ
อ๋อ ทุกอย่างคือเหมือนกับแข่ง
ใช่ ครับที่เห็นเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับสังเกตมือน้องเขานะครับนิ่งมากนะฮะ ถ้าเป็นพวกเราเล่นธรรมดาแค่ hop แป๊บเดียวก็ตกนะฮะ
คุณพ่อคะน้องมิวนี่มีหน้าเดียวค่ะคุณพ่อ น้องไม่ยิ้มไม่หือไม่อือ น้องนิ่งเดี๋ยวว่าแต่มือน้องเลยค่ะหน้าน้องยังนิ่งเลยนะคะ
อ่า
นี่น้องมิวได้แชมป์มาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วตอนได้แชมป์น้องก็ได้อย่างนี้ป่ะครับ
นะคุณไม่เห็นตอนน้องคุณไม่เห็นตอนน้องได้ถ้วยเหรอภาพเมื่อกี้หน้าอย่างนี้เลย
อ่าครับ อ่า ปรบมือหน่อยครับ
ถ้าเกิดว่า ให้คุณแก๊ปลอง
โอ้ไม่ไม่
จะจะดีไหมคะหมายถึงว่า
อ่าเออ
ไม่น่าจะดีใช่ไหมคะ
มันมันมันจะบินระเบิดระเบ้อบินหนีไปเลยครับถ้ามือใหม่อันตรายมาก
อันตรายมาก
ใช่ครับ
ต้องมีที่กว้างๆต้องมีที่
อ๋อ
มันมันอาจจะบินหนีไปเลยเพราะว่า
กว้างๆ
มัน มันต้องต้องมีสติจริงๆครับ
ครับผม
อ่าทีนี้เอารุ่นพี่แล้วกันอ่าพร้อมกันสามลำเลยครับโอเคครับ
อ๋อ
อ่าปรบมือให้นักกีฬาตัวแทนประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ เออเออโอเคพอเห็นใกล้ๆจากที่น้องทอยรวมตรงนี้แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะแรง
ครับ
ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว
คือปกติทั่วไปแบตเตอรี่นะครับมันจะใช้ประมาณ สองถึงสามเซลล์ ก็คือมีอยู่สี่ก้อนสามก้อนอยู่ในก้อนเดียวนั่นแหละ
ครับ
แต่สำหรับนักแข่งพวกนี้เขาจะใช้สี่ก้อนอัดอยู่ในแพ็คเดียว
ครับ
สี่ถึงหกแต่นิสสันเมื่อกี้เขาอัดไปหก
ค่ะ
นะครับหกเซลล์เพราะฉะนั้นความแรงจะแรงมากนะครับ
ใช่น่ากลัวมากเลยพอเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆแบบ
อ่า
กลัวมากลงไปด้านหลังแล้วกันนะคะ
อ่า
อ่ะพร้อมไหมครับพร้อมขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยนะครับ
พี่แบงค์ ซื้อให้ของขวัญเลย รอเลย
เดี๋ยวจะมีฟลิปตีลังกาให้ดูนะฮะ
มีแล้ว
มีคลิปด้วยนะฮะ
ซื้อไว้อันแล้วพอมันบินตัดต้นไม้อย่างเดียวเลยตอนนั้น
น้องๆเหล่านี้สามารถเล่นท่าตีลังกาอะไรได้ไหมคะอาจารย์
หมายถึงว่าบิน
อ่า
ไปแล้วก็ตัดต้นไม้
น้องน้องอย่าอย่าเพิ่งลองครับ
มันเข้าไปหาต้นไม้อย่างเดียวเลย
เอ้ย
อันตรายมาก
มีคนกลางลองว่ะเออแต่ว่า
จะพังหมดแล้วตอนนี้
คุณผู้ชมดูอยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าจะง่ายแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนแรกดิฉันก็คิดแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้พอมาอยู่ใกล้ๆแล้ว
รถตู้อยู่กับใคร
เริ่มไม่ง่ายแล้วนะคะเพราะว่ามันมีแบบแรงกระชาก
พี่เสือ
แรงมีแรง ทุกอย่างคือแรงหมดเลยจริงๆ
ความรู้สึกของผมตอนนี้เหมือนอยากจะได้ไม้ตียุงยังไงก็ไม่รู้
<laughs> แล้วเวลาที่ถ้าถ้าเกิดใส่อันนี้ล่ะคะอาจารย์
ใส่ เอฟ พี วี มันก็จะแบบ
มันก็จะเป็นเหมือนเราบินอยู่
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้มีอันไหนที่ผมสามารถที่จะลองใส่ดู เอฟ ที วีได้บ้างไหม
เออ
ได้ได้ได้
เอออยากเห็นนะอยากเห็น
ขอขอขอลองขอลอง
ให้ตัวหนึ่ง
ได้เห็นเห็นได้เหมือนกันเหรอโอเคผมขอ
ให้ลองใส่
อ่ะ
อันนี้ก็เห็นได้เหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้จะให้แชมป์นะครับอ่าอนาคตแชมป์โลกนะครับอ่าคุณตั้มจะลองบิน
ครับ
อ่า
ขอ
โฉบไปทางนู้นนิดนึงนะครับ
ขอแบบไม่เวียนหัวนะครับผม
นะครับ อ่า
เอาตอนนี้ตอนนี้ผมโอ้โห
เข้าใจแล้ว มีใครอยากจะขึ้นมาลองมาไหมคะคนหนึ่ง
โอ้โห
ไม่ลองให้ใส่ลองให้ใส่ดู เออหาผู้โชคดีมาลองดีกว่า
โอ้โห
เชื่อว่าต้องมีคนอยากลองใส่ดู
โอ้โห
มีใครอยากจะลองใส่แว่นไหมคะ
โอ้โห
เห็นแบบนี้ไม่ไม่ไม่ง่ายนะครับยากมากมาก
โอ้โห
อ๋อปรบมือให้หน่อยครับ
ด้วยโอ้โห ผมขอออกก่อนนะครับ
ทำไมคุณคุณแก๊ปคุณเวียนหัวมากเลยเหรอ
มึน
โอเค
อ่า
อ่าคือการตีลังกา และเวลาการแข่งขันเนี่ยครับอาจารย์เขาตัดสินการแพ้ชนะกันที่
มันมีสองรุ่นนะครับมีรุ่นความเร็ว
ครับ
ใครทำเวลาได้ น้อยที่สุด
โอ้นี่นิ่งมากเลยนะฮะ
นะฮะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นฟรีสไตล์ นะครับประเทศไทยเราเนี่ยมีความสามารถทั้งสองรุ่นแต่โดย
ค่ะ
ครับ
เฉพาะรุ่นฟรีสไตล์เนี่ยเราค่อนข้างมีหัวด้านครีเอทีฟมากกว่าต่างประเทศค่อนข้างเยอะมากนะครับก็เลยชนะเลิศมานะครับ
ครับ เรื่องนี้คนไทยเก่งอยู่แล้ว
ใช่ครับยังไงถ้าสนใจนะครับลอง search ไปใน Facebook ว่า Drone Academy Thailand ดูนะครับเดี๋ยวเราจะได้ร่วมเชียร์ทีมชาติตัวแทนประเทศไทยนะครับ
ครับ
ไปแข่งที่เซี่ยงไฮ้ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของฟรีสไตล์นะครับนอกจากการตีลังกาแล้วยังมีการ adapt ทำอะไรได้บ้างครับมัน
อ๋อจริงๆถ้าพื้นที่เยอะไม่มีคนนะครับเราสามารถโอ้บินเร็วกว่านี้อีกหลายเท่าเลยครับ
อ๋อคือตอนนี้ด้วยพื้นที่เราก็จำกัดเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ใช่แล้วก็พื้นที่กลัว แอนตาซินจะไม่แจกนะครับ
มันจะมีแตกแน่นอน
นะครับ
ไอ้แต่ซินไม่แตกเขามีแตกแน่นอน
นะครับ
นะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากๆสำหรับโชว์นี้ครับน่ารักมากๆเลยนะฮะหน้าในจอนี่เวียนหัวกันแบบว่า มันน่ารักฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียวเอาละครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับแล้วก็ คิดว่าเฮ้ยฉันสนใจมากๆเราอาจจะมี อาจจะมี ดาวดวงใหม่ เข้ามาอยู่ในวงการ
ค่ะ
Drone Academy ก็ได้ นะฮะในการแข่งขันโดรนทีมชาตินะครับอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งสิ้น
ค่ะ
แพงมากไหมครับรวมแล้วไอ้ตัวนี้ตัวตัวนี้สองหมื่นกว่า
ก็ขนาดแค่ไอตัวที่ใส่สองหมื่นแล้วไอตัวนี้
เอ่อ
controller เท่าไหร่ครับ
จริงๆชุดชุดเริ่มต้นจริงๆมันมันไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าถ้าทำถึงขนาดแบบเอ่อจะเข้าการแข่งขันก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะโปรนิดนึงคืออย่างเอ่ออย่างรีโมทตัวนี้ก็ <coughs> อยู่ประมาณประมาณประมาณเก้าพันประมาณแปดพันเก้าพันครับ
อ๋อผมตกใจผมผมผมตีไว้ประมาณเก้าหมื่นอะไรเงี้ยเก้าพันเงี้ยนะฮะ
ไม่ไม่ แต่ว่าตัวตัวตัวลำตัวลำจะจะใช้ชุดไฟที่ค่อนข้างจะ ออกแบบมาพิเศษสำหรับการแข่งขันนะครับก็ ตกอยู่ประมาณสองหมื่นได้
ครับเดี๋ยวนะครับไอ้วิทยุบังคับเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นแบบเดียวขอโทษนะครับเป็นแบบเดียวกับที่ใช้กับวิทยุบังคับเครื่องบินทั่วไปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ว่ามันสามารถที่จะปรับจูนช่อง
ใช่ตัวตัวเดียวกันเลยครับ
ความถี่ได้เหมือนกันหมดเลยอ๋อโอเค
ใช่ครับ การการควบคุมก็ก็จะคล้ายๆฮอ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันก็มาเสียอ่าเสียมากตรงที่การปรับจูนของตัวโดรนมากากกว่า
ใช่ครับ
นะครับอ๋อโอเคครับอาจารย์มีอะไรฝากอีกหน่อยไหมครับผมวันนี้
ค่ะ
ก็ มันน่าภูมิใจมากนะครับที่ต่างประเทศเขากลัวประเทศไทยมากนะครับก็ไม่รู้ทำไมเราไปถึงแทนที่เราจะกลัวเขานะครับเขาเห็นฝีมือเราแล้วไม่เขายังไม่เห็นน้องมิ้วนะครับเดี๋ยวเขาจะ ตกใจมากกว่านี้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งกีฬานะครับที่ท่านไม่ได้ เล่นเพื่อเป็นกีฬาอย่างเดียวแต่ลูกหลานท่านจะได้เรียนรู้เรื่องความรู้ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี engineering math นะครับทุกๆอย่างที่เป็นกีฬาบวกกับด้านการศึกษานะครับ มันมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ moment กีฬาลักษณะนี้นะครับยังไงก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับถ้าหน่วยงานไหนนะครับสปอนเซอร์รายใดที่อยากจะช่วยส่งเสริมกีฬาเหล่านี้ก็ยินดีนะครับเพราะว่า คนไทยเป็นได้รับรางวัลมานะครับเราไม่ขี้ร้ายขี้เหร่เลยนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณผู้จัดงานครั้งนี้ที่ให้โอกาสทางเรามาโชว์ฝีมือกันนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมโดรนด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่น่าสนใจและก็น่าสนับสนุนให้คนไทยไปเป็นแชมป์โลกได้
ใช่ ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ากีฬาประเภทนี้จะทำให้ต่างชาติกลัวเราได้เหมือนกันเออ
ครับแล้วก็เป็นกีฬาที่เสริมสร้างสมองให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ด้วยนะครับ
น่าสนใจมากเลยทีเดียว ถูกต้องค่ะสมองสมาธิทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกับเข้าไปที่เอ่ออะไรคะ Drone Academy
อ่า search ในเน็ตนะครับ Drone Academy Thailand
Drone Academy Thailand ฝากไว้ด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราให้ทุกท่านไปพักผ่อนด้านหลังนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับ